สวัสดีจ้าพี่น้อง ทีนี้พาพี่น้องเข้ามาที่
จ้า
สวนข้าวโพดจ้ะ มาเก็บข้าวโพดไปต้มขาย เป็นสวนของอาพรคือเก่าจ้ะอาเราเฮ็ดผสมผสานหลายอย่าง พิกัดก็สิอยู่บ้านประเสริฐแสนสุขตำบลพุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ กำลังหักข้าวโพดอยู่ให้ลูกชายหักซอย
อืม
อาพรสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
จ้าหักไปเลยอา
จ้า
<laughs> เป็นข้าวโพดพันธุ์ใดอานี่
ข้าวโพดหยังน้อบ่ได้จื่อชื่อมันมันแบบสองสีนั่นนะ
ข้าวโพดอันเหนียวบ่
แม่นข้าวโพดข้าวเหนียว
โอ้ เหนียว เหนียวขาวม่วงบ่อา
แม่นแม่นขาวม่วง
อืมเหนียวขาวม่วง นี่เด้อพี่น้องข้อหา เมล็ดพันธุ์นี่แพงบ่อานี่พันธุ์นี่
ถุงละเก้าร้อยยี่สิบบาท
เก้าร้อยยี่สิบบาท
อืมมีแต่ซื้อ
ปลูกปลูกจักไรพื้นที่จักไรนี่
พื้นที่ บ่พอไร่ดอกบ่พอถุง
บ่พอถุง
แม่น
อืม
พื้นที่หม้องปลูกมันหมด
ต้นทุนก็สิ
ปุ๋ยก็บ่เบิดหลายเด้ล่ะปุ๋ยเบิดสามสองคุแค่นี้นี่
บ่
ใส่ปุ๋ยรอบเดียว
ปุ๋ยสูตรหยังอา
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
สูตรเสมอเอาต้นเอาหน่วยโอ้เอาต้นเอาใน
แม่น แม่น อ่า
โอ
รอบเดีย้ว
รอบเดียว
ปกติก็ใส่สองรอบอยู่ตัวนี้เราฉีดฮอร์โมนฉีดบอดโนก็เลยบ่ได้อัน
อืม บ่ได้เร่งปุ๋ยเนาะ
แม่นเราฉีดบอดโนเอา
อืม
หนักเด้นี่
หักเดี๋ยวให้หลานชายแบก
<laughs> คือว่าหนัก
หลานใหญ่ดอก
<laughs>
ซอยซอยลูกชายหักให้คนบ่ถ่ายคลิปซื่อๆพี่น้อง
เออ <laughs>
บาดนี้เราไปขายจั่งใดอานี่
เอาไปต้มขายก็ใส่ห้าฟัก
ห้าฟัก
ฟักใหญ่ก็สี่ฟักยี่สิบบาท
โอ้ห้าฟักยี่สิบบาท
แม่นฟักใหญ่ก็ใส่สี่
อืม อันเตรียมแปลงปลูกจั่งใดบัดนี้อายากบ่
บ่บ่บ่ยากดอกไผแล้วก็เฮ็ดร่องปลูกเลยบ่ยากปลูกบ่ยากข้าวโพด
ไถเฮ็ดร่องบ่ได้ยกคูเนาะ
บ่บ่ข้าวโพดปลูกง่าย
ข้าวโพดปลูกง่าย
แต่ว่าปีนี้มันบ่มีน้ำฝนก็ต้องรดน้ำตลอดเลย
โอ้สิไปหนักค่าน้ำเนาะเปลือง
แม่นได้รดน้ำเด้นี่ปลูกปีนี้
ใช้ไฟฟ้าบ่อา
ใช้ไฟฟ้า
อืม แต่ว่าก็ปลูกบักหลาอันยับกระสอบไปอีกลูก
ใช้แต่
ห้าฟักซาวฟัก
เราขายสดเราขายหกฟัก
อืม บ่
แม่น
โอ้เพราะว่าเราเรามาเสียค่าฟืนค่าถ่านเนาะ
แม่นเราก็บ่ได้อันเราก็ขายหกฟักเก้า
อืม เริ่มได้เก็บต้มขายจักมื้อแล้วอานี่
กำลังหักมื้อวานนี่
โอ้หักมื้อวาน
แม่น
อายุมันโดนปานใดมันจั่งได้เก็บผลผลิตจักเดือนอา
สองเดือน
สองเดือนพอดีบ่
สองเดือนมันมันหกสิบห้ามื้อ
อืมหกสิบห้ามื้อ
แม่นหกสิบห้ามื้อได้ได้เก็บเลยข้าวโพดข้าวเหนียว
หกสิบห้ามื้อได้เก็บ นับจากมื้อปลูกเลยเนาะ
แม่นนับจากมื้อ
อ๋อ
โพดข้าวเหนียวมันต้องจำกัดมื้อมัน
บ่ เดี๋ยวมันสิแก่แรงบ่อา
แม่นสิแก่แรงกับ
มันได้ต้นละจักฝักหน่อยเนาะ
ฝักเดียวฝักใหญ่ฝักสองก็บ่ใหญ่
ฝักเดียว อืม ได้เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยตลอดบ่อาสำหรับข้าวโพด
เฮ็ดอยู่เรื่อยๆข้าวโพดกันน่ะ
ผลผลิตต่อไร่นี่เรา คือเราต้มขายเองนี่ได้รายได้หลายปานใดอา
ต้มขายมันก็ถูกอยู่ถุงหนึ่งมันก็ตกอยู่หมื่นหมื่นกว่าบาท
ถุง
หมื่นหนึ่ง
ในหนึ่ง ใน ในมันถุงหนึ่งนี่บ่
แม่น เราก็ต้มขายก็ได้แต่ถ้าเราส่งเพิ่นมันก็ฝักละสามบาทเนาะมันก็บ่ได้หลาย
อืม จ้ะ เราต้มขายเอาดีกว่าเนาะ
แม่นต้มขายดีกว่า
อืม ผู้หนึ่งไปเลาะบ่อา
ผู้หนึ่งไปเลาะ
โอ้ ไปเลาะ หาฝักซาว สี่ฝักซาวนะคะ ฝักใหญ่ใหญ่
อืม ฝักใหญ่ก็สี่ฝัก
อืม เดี๋ยวสิให้ลูกชายแบกออกไป
ไปมันหนักเดะนี่
อืม ผักก็บ่หลายเดะล่ะเนาะ
บ่หลายก็เป็น
อันนี้ เออ
หนัก
<laughs> แบกใส่บ่าติล่ะลูก <laughs>
มันบ่มีอันแนวมัดปาก
โอ้ แบกตั้งขึ้นลูก
เก็บบ่หลาย บ่ไปไกลซ้ำเนาะเต็มสอบแล้ว
แม่นสอบหนึ่งก็บ่หลาย
เออ เอายกขึ้นใส่บ่าลูกมันจั่งสิแบกได้ง่าย
อืมอืมอืมเอาขึ้นใส่บ่าเอาขึ้นเลยมันบ่เหี่ยดอกฝักข้าวโพดมันอันเออแบกเป็นบ่บาด
เอาเอา เฮ็ดบ่เป็น
แบกบ่เป็น
เออ
ย้านมันเหี่ยติ
ย้านมันเหี่ย แบกขึ้นตั้งบ่าเลย
เออบ่เคยแบกติ
อืม เราสิได้รดน้ำซุมื้อบ่อาสำหรับข้าวโพดนี่
บ่บ่ข้าวโพดนี่สองสามมื้อจั่งรดเทื่อหนึ่งแต่ว่าถ้าช่วงมันมันออกดอกเราก็รดทุกมื้อ
บ่ โอ้ เพิ่นสิเริ่มเป็นฝักบ่
มันหนักก็เอาลงก่อนลูกมันแบกบ่ถูกทางมัน
มัน แบกบ่เป็นท่าเดะนั่นลูกบ่ถูกท่าเอาลงก่อนก็ได้
มันเอาลงก่อนมันบ่บ่ถูกท่าเออ มันหนักแนวนี้มันเจ็บเอวเดะนี่
อืม
มีแนวมัดปาก
ข้าวโพดฝักใหญ่อยู่
ทางนี้สิมีสวนบักพริกนำ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเก็บบักพริกต่อพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวไฟหม้ออันนี้ก่อน
มาหาอาภรณ์สวนเดียวคุ้มค่าเลย เลาเฮ็ดผสมผสานหลายอย่างจ้ะ
พริกนี่มันโดนแล้วมันเป็นพริกเก่าแล้ว
อืม พริกเก่าแต่ว่าก็ยังหน่วยดกดีอยู่ ใบก็กูดกูดคือกันเดะล่ะเนาะอาเนาะ หากเป็นหน่วยแหม
แม่นมัน มันก็หน่วยหลายอยู่เพราะว่ามันก็ มันเป็นบักพริกเก่าแล้วบ่ได้สนใจฉีดยามันเนาะปะไว้เลยมันแต่มันก็หมากดีอยู่
โอ้ ข้างเรือนเลาก็สิปลูกผลไม้ไว้พี่น้อง มีลำไย มีบักม่วง บักพร้าวนำ ดังไฟ
อืม
ไฟเกือบมอดค่ะแต่ถ่ายคลิป
<laughs>
ใส่ฟืนเนาะอาเนาะ
ใส่ฟืน
อันนี้ต้มโดนแล้วบ่
เอาออกอยู่บ่นี่ ต้ม กะกะเอานี่ล่ะ
กะเอาชั่วโมงบ่อา
<laughs> โดนเติบ เออ วางชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ
อืม เดี๋ยวสิอุดหนุนซอยนำ ไปกิน
เออคุมนำ
ใส่กระทะใหญ่เลยคุณ คือเอาถุงแบบนี้อามันบ่ลวกบ่ไหม้บ่
คุม เราคุมไว้เพื่อว่ามัน อั่น มันจั่งสุกดี
อ๋อ มันจั่งสุกดีแล้วว่ะ
ยัดเข้าแนวนี้
ฟืนก็หาเอาเองเนาะ
ฟืนก็ไม้ยางนั่นแหล้ว <laughs>
ไม้ยาง โอ้ บ่ได้ซื้อพี่น้อง
ไม้ยางไปหาเอาปลายยางเพิ่นติล่ะไม้ยางบ่มันหักลง
เออ ผู้ไปเลาะก็ไปแล้วเที่ยวหนึ่งเนาะ
ไปแล้ว
มื้อหนึ่งนี่ได้ ได้ ได้จักหม้ออา ต้มขาย
มื้อวานต้มสี่หม้อ
สี่หม้อ หม้อละห้าร้อยบ่
แม่น
ได้ยินว่าเลาเว้าให้ฟังว่าหม้อละห้าร้อยเด้อพี่น้อง ก็ได้เงินสองพันเนาะ
มื้อวานได้ห้าได้สี่หม้อ
ห้า ห้าสี่ยี่สิบ
แม่น
ไปขายได้สองพัน ต้นทุนก็สิอยู่บ่หลาย แต่ว่าเราก็ใช้แรงเราเนาะอาเนาะ
แม่น ใช้แรง
ก็ได้ลองได้ไปขายนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดหยังก็ต้องได้ใช้แรงคือกันนั่นล่ะ
ถ้าเราส่งเพิ่นมันก็บ่ยาก ฝักละสามบาทก็มีผู้รับอยู่แต่ว่าหั้นบ่อยากส่งเพิ่นติล่ะมันบ่ได้หลาย
อืม
<laughs> มันข้าวโพดมันบ่หลาย
สามห้าสิบห้า เราก็สิรายได้เราก็สิลดไปห้าบาทเนาะ
แม่น
ในห้าฝักนั้น ก็พอได้ตื่มกัน
มันก็พอได้อยู่ได้ตื่มกันอยู่
ต้มเอง
มัน เรา เราเคยไปขายแล้วก็มันไคกว่าส่ง
แม่น ไปคราวเดียวก็เบิด ก็มาเมื่อวานสี่เที่ยว เลาไปเว้าให้ฟังอยู่เมื่อวานนี้
อืม
ก็เลยได้นำออกมาเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> เมื่อวานบ่ฮอดเข้า เข้าบ่ฮอดบ้านใหญ่ซ้ำ
บ่ ว่าไปโนนน้อยแล้วก็ไปขายออกไปเปื่อย
อืม ใครก็ไปเลาะตลาดเดะ ไป ไปนั่งตลาดเดะเนาะอาเนาะ
ไคกว่าเพราะว่าตลาดมันต้อง มันต้องอยู่ที่เนาะอันนี้เราไปเลาะก็
อืมอืม คราวเดียวก็เบิด
แม่น เราก็ไปนำเรือน
ถ้าคือเฮ็ดหยังขึ้นก็ต้องรู้ขายเดะพี่น้องอันดับแรก หลายคนก็ถามหาตลาดเนาะ ว่ามีตลาดรองรับบ่จั่งซี้นะ
ตลาดมันก็ แม่น มันก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันบ่มันก็ได้
อืม
ถ้าเราไปนั่งท่ามันก็เสียเวลาเราติล่ะ
มันเสียเวลาแล้วก็คือเราส่งแม่ค้า แม่ค้ามันก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ารายได้เราก็สิลดลง มันก็สิบ่คุ้มค่าเมื่อยเนาะอาเนาะกำไรเนาะ
แม่น
เราเฮ็ดแล้วเราก็อยากได้กำไรหลายหลายนะพี่น้อง
มันก็บ่ได้หลาย เราส่งเพิ่นก็รับอยู่ฝักละสามบาท
เรา อืม ฝักละสามบาท
ก็เพื่อเพิ่นไปทางหน้าแต่มันก็บ่ได้หลายส่ำเราขายเอง
อืม เราขายเองก็ ก็สิดีกว่า
ถ้าเราปลูกหลายอีหลีเราก็ส่งแม่ค้าน่ะมันง่าย
เพราะว่าเฮ็ดออกบ่ทันเดะเนาะอาเนาะถ้าปลูกรุ่นเดียว
แม่นก็จะออกบ่ทันถ้ามันหลาย
อืม อาชิมข้าวโพดนำพี่น้อง
<laughs>
เอาออกมาเทื่อละกระสอบ
เก็บอยู่บ่พริก
เก็บ
หรือสิเอา
เก็บอยู่ เก็บอยู่สิเก็บซอย
เออ เอาคุก่อน แต่มาเอาข้าวโพดออก
เดี๋ยวคลิปหน้าเบิ่งเก็บบักพริกต่อพี่น้อง อาเลาขยันแรงไปตลาดนัดซุมื้อซุมื้อ ตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านเรา ข้าวโพดพันธุ์นี่หวานดีเดะ
อื่น แม่นข้าวโพด
ต้มได้ใส่เกลือหลายปานใดอานี่กะละมังใหญ่ใหญ่นี่ เป็นถ้วยบ่
โอ๊ย ใส่ช้อนเดียว
ช้อนเดียวบ่เอ้า
แม่น ใส่เกลือช้อนเดียว
บ่
บ่ บ่ บ่เต็มช้อนซ้ำ
โอ
ใส่หลายบ่ได้มันสิเค็ม
้ มันสิเค็มบ่ได้เติมอย่างอื่นบ่น้ำตาลอิหยังเลยคือธรรมชาติเนาะ
แม่น บ่บ่บ่ แม่น ก็หวานข้าวโพด
มันหวานเอง
เราเก็บใหม่มันก็หวาน
อืม อ่า ฝากจ้าต้มสดสดไปขายใหม่ใหม่ร้อนร้อนแซ่บปานหยังแหล้วเนาะ
แซ่บ
เออ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อข้าวโพดต้มซอยอาไปกินอยู่ดอก
<laughs>
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเก็บบักพริกต่อจ้ะ เป็นบักพริกพันธุ์ใด คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้ะ